นี่คือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีคนกล้าน้อยมากที่จะอธิบาย มันเกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมมติหลายอย่าง เช่นปรากฏการณ์ผีเสื้อ จักรวาลคู่ ทฤษฎีการเวียนว่ายตายเกิดของจักรวาลเป็นต้น ทำให้มันซับซ้อนจนถึงปัจจุบัน ไม่มีใครกล้าพูดว่าตนเข้าใจจริงๆ ก่อนที่จะอธิบาย เราต้องพูดถึงการทดลองทางความคิดที่มีชื่อเสียงมาก แมวของชเรอดิงเงอร์ สรุปง่ายๆก็คือ สมมติว่าเราใส่แมวลงในกล่องที่ปิดสนิท และไม่โปร่งใส วางเลเซอร์ก๊าซพิษข้างๆแมว อัตราการกระตุ้นของเลเซอร์คือ 50% ดังนั้นแมวตัวนี้มีโอกาสตายหรือไม่ตายเท่ากัน แล้วมันจะตายหรือไม่ ก่อนที่จะเปิดกล่องเราไม่สามารถรู้ได้เลย ตามทฤษฎีควอนตัมในขณะนั้น แมวตัวนี้อยู่ในสถานะซ้อนระหว่างชีวิตและความตาย ซึ่งหมายถึง แต่ชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราต้องเปิดกล่องเพื่อสังเกตแมว สถานะสุดท้ายของมัน การทดลองทางความคิดนี้ เดิมทีมีจุดประสงค์เพื่อใช้ปรากฏการณ์มหภาคเพื่อเปิดเผย ความไม่สามารถสังเกตได้และความไม่แน่นอนของสถานะควอนตัม ซึ่งนำไปสู่การอภิปรายอย่างเข้มข้น ยืนยัน กลศาสตร์ควอนตัมไม่สมบูรณ์ในระดับมหภาค ต่อมาเมื่อกลศาสตร์ควอนตัมพัฒนาไป นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างทฤษฎีใหม่บนพื้นฐานนี้ ซึ่งขยายออกไปอย่างกล้าหาญยิ่งขึ้น ทฤษฎีจักรวาลคู่ เช่นเดียวกับตัวอย่างแมวในกล่องของชเรอดิงเงอร์ เมื่อผู้ทดลองเปิดกล่อง และได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนหนึ่งอย่าง ผลลัพธ์อีกอย่างจะไม่หายไป แต่จะแยกออกมาในรูปแบบของจักรวาลคู่ เกิดเป็นแมวมีชีวิตและแมวที่ตาย จักรวาลทั้งสองนี้อยู่ร่วมกัน กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทุกครั้งที่เราต้องเผชิญกับการเลือกและตัดสินใจ การเลือกที่แตกต่างกันแต่ละอย่าง จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดจักรวาลหลายแห่ง จากแมวของชเรอดิงเงอร์สู่จักรวาลคู่และต่อมานำไปสู่การอภิปรายทางปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่นับไม่ถ้วน แม้แต่หลายเรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์และภาพยนตร์ก็ได้นำแนวคิดนี้ไปใช้ และแนวคิดนี้ก็เป็นที่มาของภาพยนตร์ที่ไม่มีเพศ เพียงแต่เขากล้าหาญมากขึ้น และยังนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับบิ๊กแบงและการยุบตัวของจักรวาล ในรูปแบบของภาพลวงตา โดยใช้เทคนิคการถ่ายทำที่ไม่เป็นเชิงเส้น ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ แม้แต่ฉันที่รักภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ก็ยังรู้สึกสับสน ต่างก็รู้สึกสับสนในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นก็เริ่มค้นหาบทวิจารณ์และการตีความต่างๆ ได้เห็นการคาดการณ์ต่างๆ มากมาย การอธิบายเกี่ยวกับอนาคตและจักรวาลคู่ขอ แต่ไม่มีคำตอบไหนที่ฉันต้องการ ดังนั้นในตอนนี้ฉันจึงกล้าพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อแบ่งปันความเข้าใจส่วนตัวของฉันเกี่ยวกับมัน ข้อสรุปจะอยู่ที่ตอนท้าย เริ่มต้นด้วยการสรุปเนื่องในปี 2092 เทคโนโลยีของมนุษย์พัฒนาไปอย่างสูง ถึงขั้นที่สามารถควบคุมเทคโนโลยีการแม่เหล็กเซลล์ได้ ทำให้ทุกคนสามารถมีชีวิตนิรันดร์ เพื่อสิ่งนี้ พวกเขายอมทิ้งธรรมชาติของความเชื่อและความรักของมนุษย์ มีเพียงชายชราอายุ 117 ปีนามว่านีโมที่เป็นข้อยกเว้น ร่างกายของเขาไม่ได้ผ่านการปรับเปลี่ยนใดๆ ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นคนเดียวในโลกที่สามารถตายได้ตามธรรมชาติ คนที่สามารถตายได้ แปลกที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนีโม และไม่สามารถค้นหามูลใดๆเกี่ยวกับเขาได้ และสถานะความจำของเขาก็ยุ่งเหยิงมาก เขาถึงกับเคยคิดว่าตนเองมีอายุเพียง 34 ปี โลกนี้เป็นเพียงความฝันของเขาเท่านั้น เพื่อไขปริศนาต้นกำเนิดของนีโม นักจิตวิทยาใช้การสะกดจิตกับนีโมเพื่อปลุกความจำที่แท้จริงของเขาไม่คาดคิดว่าความจำที่แท้จริงของเขาจะประหลาดมากเขาคิดว่าทุกคนก่อนที่จะเกิดใหม่จะอยู่ในสถานะเต็มเวลารู้เกี่ยวกับอดีตและอนาคตของชีวิตที่ผ่านมาแต่พวกเขาจะถูกเทวดาลบความทรงจำเพื่อเข้าสู่การเกิดใหม่ครั้งใหม่แต่เทวดากลับลบความทรงจำของทุกคนยกเว้นเพียงเขาเท่านั้นดังนั้นเขาจึงกลายเป็นบั๊กที่ถูกลืมที่มีความเชื่อมโยงจากทุกชีวิตความทรงจำได้ฟื้นคืนคุณคิดว่านี่คืออะไรการเกิดใหม่พร้อมกับความทรงจำเพื่อเปลี่ยนชะตามันคืออุปกรณ์สุดยอดหรือเปล่าไม่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการระดมความคิดของคุณเลมอนตั้งแต่เกิดมีอาการเลือกไม่ถูกตั้งแต่เกิดแม้แต่การเลือกขนมหวานเขาก็ยังลังเลเพราะเขามีความสามารถพิเศษในหัวของเขามักจะมีภาพหลุดลอยปรากฏขึ้นเหมือนเขาสามารถมองเห็นล่วงหน้าอนาคตของการเลือกบางอย่างและทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์นี้เขาจะปัสสาวะใส่กางเกงดังนั้นเมื่อเขารู้ว่าการเลือกใดจะเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเขาจึงเลือกที่จะไม่เผชิญกับปัญหากลศาสตร์ควอนตัมก็เหมือนกับขนของแมวเชรดดิงเกอร์เพียงแค่ไม่ทำการเลือกเรื่องนี้ก็จะไม่มีผลลัพธ์ใดๆและจะไม่ก่อให้เกิดความกังวลใดๆวิธีนี้ทำให้เขามีสุขภาพดีและปลอดภัยมาตลอดเติบโตอย่างไร้กังวลวันหนึ่งเขาได้พบกับเด็กสาว3คนจากบ้านข้างเคียงระหว่างทางกลับบ้านเด็กสาวทั้ง3คนนี้จะกลายเป็นภรรยาของเขานี่ไม่ได้หมายถึงนีโมที่มีเด็กสาว3คนในเวลาเดียวกันแต่หมายถึงผู้หญิงที่แตกต่างกัน3ประเภทหรือมากกว่านั้นแต่ทั้งหมดนี้เป็นผลที่ตามมาจนกระทั่งวันนั้นเขาฝันถึงเรื่องหนึ่งซึ่งสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้อื่นและเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เกี่ยวกับการแต่งงานของพ่อการดึงเบรกมือทำให้รถสับสนและเกิดอุบัติเหตุนีโมพยายามที่จะหยุดแต่เขากลับช้ากว่า1ก้าวแม้ว่าพ่อจะไม่ยอมแพ้จากเหตุการณ์นี้แต่เขาก็สูญเสียทุกอย่างไปตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ต่อสู้แม่ของเขาก็เริ่มหาคู่ใหม่ไม่นานพ่อแม่ของเขาก็ตัดสินใจแยกทางสำหรับเด็กทุกคนการเลือกพ่อหรือแม่เป็นปัญหาที่ไม่มีทางออกและโหดร้ายอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากรถไฟขบวนนี้กำลังเคลื่อนที่ช้าๆแม่ของเขาตัดสินใจขึ้นรถไฟอย่างเด็ดเดี่ยวในขณะนั้นนีโมตัดสินใจผิดเขาเริ่มวิ่งไล่ตามรถไฟอย่างสุดกำลังเพียงแค่ถึงที่นี่มุมมองเปลี่ยนไปในปี 2092 นักข่าวคนหนึ่งมาที่นี่เพื่อฟื้นฟูความทรงจำของผู้สูงอายุที่ก่อการกบฏนิงหมูบอกว่าการเลือกครั้งนั้นของเขาจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของเขาครั้งแรกที่เขาเลือกที่จะเข้าหาอ้อมกอดของแม่แม้ว่าเขาจะเติบโตอย่างปลอดภัยภายใต้การดูแลของแม่แต่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกกลับไม่ราบรื่นมักจะมีการทะเลาะกันบ่อยครั้งหลังจากที่เขาเริ่มมีความเข้าใจแม่ยังพาแฟนของเธอกลับบ้านอีกด้วยและในการพบกันครั้งแรกนิงหมูบอกกับลุงไปเขาจะตายจากการถูกรถไฟชนในไม่ช้านี้หรือในวันเสาร์หนึ่งจากการถูกรถไฟชนคำพูดที่ไร้สาระเช่นนี้ย่อมทำให้แม่โกรธเป็นธรรมดาเป็นเช่นนั้นนิงหมูเติบโตขึ้นในชีวิตที่เขาไม่ชอบจนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้เธอชื่ออันนาเป็นเด็กสาวในชุดแดงจากสามสาวข้างบ้านสี่คือเสียงเพลงที่ถูกกำหนดไว้แล้วเมื่อทั้งสองพบกันครั้งแรกก็รู้สึกชอบกันทันทีวันนั้นโรงเรียนจัดกิจกรรมอันนาเป็นฝ่ายเข้าหาเชิญนิงหมู่ไปว่ายน้ำด้วยกันแต่หนิงหมู่กลับรู้สึกอายมากเพราะเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้เลยในใจรู้สึกดีใจ จึงพูดออกไปว่าเขาจะไม่ว่ายน้ำกับคนโง่ ผู้ชายตรงไม่สมควรมีความรัก ทั้งสองคนจึงกลายเป็นคนแปลกหน้า10 กว่าปีต่อมาทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นอันนาก็เก็บความรู้สึกไว้ในใจ แม้แต่มีลูกสองคนแล้ว เขาก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ชีวิตนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายชีวิตของเขา ในอีกชีวิตหนึ่ง ก่อนที่เขาจะตอบ เขาก็รู้ผลลัพธ์นี้แล้ว ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะบอกอันนา เพื่อแสดงความซื่อสัตย์ของเขา เขาได้รับความชอบจากอันนาเพิ่มขึ้น พวกเขาเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นอันนาไม่เพียงแต่ถูกชนโดยรถไฟ ในที่สุดทั้งสองก็แต่งงานและมีลูกด้วยกันในความดูแลของนีโม น่าเสียดาย วันนั้นนีโมชนเข้ากับนกกระจอกขณะกลับบ้าน ทำให้รถตกลงไปอย่างไร้ร่องรอย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ชีวิตนี้จบลงอย่างน่าเศร้า แต่ไม่เป็นไร ในชีวิตที่ 3 ด้วยความสามารถของนีโม การหลีกเลี่ยงผลลัพธ์นี้เป็นเรื่องง่ายมาก แต่โชคชะตาก็ไม่เป็นใจ มีเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาเกิดขึ้น อันนาในชีวิตนี้ พ่อของเธอไม่ได้ถูกชนโดยรถไฟ และพ่อของเขากลับเป็นแฟนของแม่ ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวใหม่ ทั้งสองคนอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดแบบนี้ ทำเป็นไม่รู้จักกัน แม้แต่ในสายตาของพ่อแม่ก็ยังทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ แอบลิ้มลองผลไม้ต้องห้าม จนกระทั่งวันนั้นความลับถูกเปิดเผย ทั้งสองคนแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่ของลีเหมยหรือพ่อของอันนา ต่างก็ไม่สามารถยอมรับได้ ดังนั้นพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายจึงตัดสินใจแยกทาง และย้ายบ้านเพื่อตัดขาดความสัมพันธ์และการติดต่อทั้งหมด ก่อนแยกจากกันอันนาบอกลีเหมยว่า ให้ไปที่ประภาคารที่พวกเขาชอบไปทุกวันอาทิตย์เพื่อรอเขา แต่ดูเหมือนว่าชะตากรรมจะเล่นตลก ไม่ว่าพวกเขาจะรออย่างไร ทั้งสองคนสุดท้ายก็จะพลาดกันด้วยเหตุผลต่างๆ เพียงชั่วพริบตาเวลาหลายปีผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนไป สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือความรู้สึกระหว่างพวกเขา แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ พวกเขาขึ้นและลงรถในเวลาเดียวกันทุกวัน เพียงแต่เวลาที่ลงรถต่างกันแค่2 นาที ในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเขา คนจรจัดที่พวกเขาเห็นถือร่มทุกวันได้เสียชีวิตลง การโทรแจ้งตำรวจใช้เวลาช้าไป2 นาทีทำให้ความรักที่ยาวนานหลายปีมีผลลัพธ์ เพียงแค่สบตากันพวกเขาก็รู้จักกันในฝูงชน เพียงแต่ความคิดถึงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้ทำให้อันนารู้สึกในใจแล้ว ความสุขได้ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เขารู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา2 วันเพื่อสงบสติอารมณ์ เพื่อเปิดใจ เขาได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของเขาไว้ แล้วก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา เรียกได้ว่าไม่ทำก็ไม่ต้องได้ ในขณะนั้นมีหยดน้ำฝนตกลงมาจากฟ้า ตกลงมาอย่างพอดี ตกลงบนกระดาษที่เขียนเบอร์โทรศัพท์ ฝนตกหนักชะล้างความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมด พวกคุณได้แต่ถอนหายใจอย่างหมดหวังกับความไม่ยุติธรรมของโชคชะตา แล้วก็รออย่างไม่เต็มใจอยู่ใต้ประภาคารนั้น รอแบบนี้ไปทั้งชีวิต เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอันนา แต่เขารู้ว่าเขาจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมอีกครั้ง กลับมาที่ปี 2092 เมื่อถึงจุดนี้ผู้สื่อข่าวก็เริ่มงงงวยกับคำพูดของลินเหมอในวัยชรา คนหนึ่งคนจะมีได้อย่างไร ความทรงจำของชีวิต3แบบ และที่น่าตกใจกว่านั้นยังมีอีก เขาบอกว่าเขายังมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง สังเกตดูลินเหมอในวัยเด็กขณะวิ่งไล่รถไฟ เขาได้ฉี่รดกางเกงแล้ว แสดงว่าเขาในจุดนี้ได้บอกใบ้ถึงการใช้ชีวิตกับแม่ในอนาคต ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะตามพ่อ แต่การเลือกนี้ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ พ่อของเขาใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข และยังเป็นโรคสมองเสื่อมในวัยชรา เวินหมิงเหมอเป็นคนที่กตัญญูมาก ไม่เพียงแต่ดูแลพ่ออย่างใกล้ชิด ยังพยายามประคับประคองครอบครัวทั้งหมดในชีวิตที่กดดัน ความสุขเพียงอย่างเดียวคือในเวลาว่าง เขียนนิยายในขณะนั้น เคยคิดว่าชีวิตจะจบลงแบบนี้ แต่การปรากฏตัวของสาวคนหนึ่งเปลี่ยนทุกอย่าง เธอชื่ออินลิสเป็นสาวข้างบ้านที่ชื่อหลานในสมัยนั้น ไม่คิดว่าเธอจะจำเขาได้ในทันที เด็กชายข้างบ้านที่โชคดี บังเอิญว่าอินลิสเพิ่งเลิกกับแฟน อารมณ์ไม่ดีอย่างมาก เธอบอกว่าแฟนมองเธอเหมือนขยะ แต่เธอกลับเก็บมันไว้ในใจ ดังนั้นเธอจึงใช้เขาเป็นที่ระบายอารมณ์ พูดจาเย้ายวนอย่างบ้าคลั่ง นีโมที่เป็นผู้ชายตรงๆเริ่มรับมือไม่ไหว แค่คำพูดไม่กี่คำก็ทำให้เขาหลงรัก นีโมรู้สึกว่าควรจะคว้าโอกาสนี้ วันถัดมาเขาเตรียมจดหมายรักเพื่อสารภาพ แต่กลับพบว่าเธอกลับไปคบกับแฟนเก่า กลับมาคบกันอีกครั้ง พวกเขาจึงรู้ว่าตนไม่มีโอกาส เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วเพื่อระบายอารมณ์ ใบไม้เล็กๆทำให้ล้อของเขาหมุน เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง แม้จะไม่ตายแต่กลับกลายเป็นคนไร้สติ พิการตลอดชีวิต เป็นเช่นนั้น เขาใช้ชีวิตในจิตสำนึกของตัวเองจนกระทั่งสิ้นชีวิต ในชีวิตอีกใบหนึ่งเขาได้พบกับผลลัพธ์นี้ ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงเลือกที่จะรออีอี้ แฟนของสี่ได้จากไป เขาจึงกล้าเข้าไปสารภาพรัก อีลิทเห็นว่าในโมเป็นผู้ชายที่ดี เธอไม่ต้องการทำร้ายเขา ดังนั้นเธอจึงพูดตรงๆว่าเธอไม่สามารถลืมแฟนเก่าได้ เธอปฏิเสธเขา ในโมที่เสียใจอย่างสุดซึ้ง ตัดสินใจจะแต่งงานกับคู่เต้นรำคนแรกในคืนนี้ และสาวคนนี้ก็คือสาวข้างบ้านที่เขาเคยสงสัยในอดีต เธอชื่อเจนนี่ เธอเป็นหนึ่งในสามสาว ที่ถูกนีม็อกทำร้ายลึกที่สุด หลายปีต่อมานีมอไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่ยังได้แต่งงานกับเจนนี่ และมีลูกที่ดีด้วยกัน แต่ชีวิตของนีมอไม่ใช่แค่ก่อนและหลังนี้ เพราะเธอยังคงลืมอิลิทไม่ได้ เจนนี่เป็นเพียงตัวแทนของอิลิทในช่วงที่เธออารมณ์เสีย แต่เจนนี่กลับรักนีมออย่างจริงใจ หลินมู่รู้สึกผิดอยู่เสมอ บวกกับบางครั้งในหัวของเขา มีความทรงจำที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตนี้ ทำให้ชีวิตดูเหมือนความฝัน ดังนั้น เขาจึงโอนทรัพย์สินทั้งหมดไปยังจินตนาการ แล้วมุ่งมั่นทำงาน เขารู้สึกว่าแค่ที่นี่เท่านั้นที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความฝัน ในที่สุด หลังจากที่เขาได้ปลอมตัวเป็นจิตวิญญาณของหัวหน้าเสือดำ ในที่สุดเขาก็ได้ทำตามความปรารถนา และนี่คือจุดสูงสุดของนีโม ชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝันนี้ได้สิ้นสุดลง เวลาได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง ในชีวิตครั้งที่3ของนีโมและอิลิทนี่คือสิ่งที่เขาเลือก ไม่ให้โอกาสอิลิทปฏิเสธ เขาใช้ความจริงใจบีบบังคับใจของอิลิทไม่มีสาวๆคนไหนสามารถต้านทานแรงดึงดูดแบบนี้ได้ หลายปีต่อมาทั้งคู่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมที่นีโมทำให้ดูเหนือชั้นทำให้ผู้ที่เชี่ยวชาญโกรธ ในขณะที่พิธีแต่งงานของทั้งคู่เพิ่งจะเสร็จสิ้น รถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งข้างหน้าเกิดระเบิดอย่างรุนแรง คู่บ่าวสาว ภรรยาของเขาก็ล้มลงในอ้อมกอดของเขา แต่ในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต นีมอได้เริ่มศึกษาฟิสิกส์ โดยอิงจากชิ้นส่วนความทรงจำที่กระจัดกระจาย เขาได้สร้างทฤษฎีจักรวาลที่น่าตกตะลึงขึ้นมา เขามักจะตั้งคำถามบางอย่าง ทำไมมนุษย์จึงสามารถรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว แต่ไม่สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก2 นาที ทำไมบุหรี่ที่สูบไปแล้วจึงไม่สามารถกลับคืนมาได้ ทำไมหมึกที่หยดลงในน้ำจึงไม่สามารถแยกออกได้ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาไหลไปในทิศทางเดียว แต่ทำไมเวลาถึงไม่สามารถไหลไปใน2ทิศทางได้ล่ะ หรือว่าเวลานั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า เวลานั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่มนุษย์ได้มอบให้เป็นแนวคิดและการนิยาม มันเป็นเพียงผลผลิตจากการระเบิดใหญ่ของจักรวาลที่ใช้ในการกำหนดกระบวนการขยายตัวของจักรวาล ก่อนการระเบิดใหญ่ หรือก็คือก่อนที่จักรวาลจะเกิดขึ้น อาจจะไม่มีแนวคิดเรื่องเวลาเลยก็ได้ แล้วถ้าจักรวาลขยายตัวไปถึงระดับหนึ่ง เริ่มสำรวจลวดลาย เวลาอาจจะสามารถย้อนกลับได้เมื่อเริ่มสำรวจ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น จักรวาลอาจระเบิดอีกครั้งและเกิดการเวียนว่าย แล้วฤดูกาลใหม่จะเหมือนเดิมหรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นชุดที่ต่อเนื่องกัน ไม่มีใครสามารถตอบได้เลย แต่สุดท้ายเขาจะรู้ที่เขามีความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในระหว่างทางกลับบ้านจากที่ทำงาน เขาได้เห็นภาพที่คุ้นเคย นกกระจอกและรถที่จมน้ำ ผู้ที่เสียชีวิตคือเพื่อนร่วมงานของเขาที่สถานีวิทยุ ที่บังเอิญมากขึ้นคือ ในขณะที่เขาเข้าร่วมงานศพ เขาพบว่าสุภาพสตรีที่เป็นภรรยาของเพื่อนร่วมงาน คืออันนาผู้หญิงที่เขาจำได้ว่าเคยพบ เขาจำได้ว่ามีช่วงหนึ่ง คือช่วงที่เขาแต่งงานกับอันนา แล้วขับรถชนกับนกกระจอกตกลงไปในทะเลสาบและจมน้ำตาย บทละครมันช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกิน หรือว่าในโลกนี้มีเรื่องของกรรมจริงๆ เนื้อเรื่องนี้ทำให้เลมอนวัยชรานึกถึงแค่ตรงนี้ แต่ไม่นาน เขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตใหม่ ในชีวิตนี้เลมอนหลีกเลี่ยงการระเบิดนั้นได้ เขาได้รักกับอินลิสและมีลูก3คน แต่ชีวิตของอินลิสกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ เขาเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรง สาเหตุคือความดีของนีโมที่มีต่อเขา เขาแค่พูดคำเดียวก็ทำให้นีโมยอมทำทุกอย่าง และในตอนนั้นเขายังปล่อยวางแฟนเก่าไม่ได้ จึงเลือกที่จะอยู่กับนีโม นี่ทำให้เขารู้สึกผิดกับนีโมที่ดี เขามีความรู้สึกผิดอยู่เสมอ ความรู้สึกผิดนี้กลายเป็นความทรมานของเขา ยิ่งเงียบสงบต่อเขามากเท่าไหร่ ปมในใจนี้ก็ยิ่งแน่นขึ้น เขาถึงกับเคยคิดว่า เขายังรักแฟนเก่าอยู่ จึงเป็นเช่นนี้ จนวันหนึ่งเขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาจึงเลือกที่จะจากไปคนเดียวเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้หลุดพ้น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าสถานะของแฟนเก่าในใจเขาได้ถูกเวลาทำให้แข็งตัวไปแล้ว ทำให้ความรักที่มีต่อเขาหมดไป เพราะจนกระทั่งวันหนึ่งที่พวกเขาได้พบกัน ก็เป็นเพียงคนแปลกหน้า ที่เหลือไว้มีเพียงความยึดมั่น และมีเพียงความเสียดายเท่านั้น เวลาย้อนกลับไปที่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2092 เวลา 5:41 น.เพียงแค่ฟังการเล่าของลุงนิโม นักข่าวรู้สึกงงงวยอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เข้าใจ ทำไมนิโมถึงมีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตมากมายขนาดนี้ ในนั้นอันไหนคือความจริงกันแน่ ลุงนิโมกลับบอกว่าทุกอย่างเป็นความจริง และเป็นสิ่งที่เขาเคยประสบมาอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่าความทรงจำของเขามันมากเกินไปและยุ่งเหยิง บางช่วงบางตอนต้องเติมเต็มด้วยจินตนาการของเขาเอง เช่นตอนนี้คุณและฉันไม่มีอยู่จริง เราทั้งคู่มีอยู่ในช่วงที่ฉันอายุ 9 ปี ซึ่งเป็นจินตนาการที่ขยายออกมาจากช่วงความทรงจำ เพราะเขาอยู่ในอีกช่วงชีวิตใหม่ ในช่วงเวลานี้ ความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดปรากฏขึ้นในจิตใจของเขา ในนั้นยังมีช่วงหนึ่งที่เขายังไม่เคยเล่า ไม่รู้ว่านั่นคือพิธีกรรมเมื่อไหร่ เขารอแอนนาอยู่ที่ประภาคาร ใช้ชีวิตตามที่เขาต้องการ และปัจจัยสำคัญที่ทำให้ได้ผลลัพธ์นี้ ก็คือในช่วงเวลานี้ ไม่เลือกใครเลย เดินออกไปบนถนนที่กว้างใหญ่เพียงลำพัง และในช่วงที่นิโมยังไม่ได้เล่า ในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เขาจะมีชีวิตอยู่ถึง 117 ปี และจะเสียชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2019 เวลา 5:50 น.และในช่วงที่เขาเสียชีวิต จักรวาลก็พอดีไปถึงจุดสิ้นสุดและเริ่มการสำรวจ เวลาอาจจะเปลี่ยนไปตามการสำรวจ ในเวลานั้นทุกอย่างจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น จักรวาลจะระเบิดจากจุดเริ่มต้น การวนรอบของเวลาอีกครั้งก็จะเริ่มขึ้น เป็นเช่นนี้วงเวียนไปเรื่อยๆ นี่คือกระบวนการทำงานของจักรวาล เนื่องจากเวลาในจักรวาลก่อนการระเบิดนั้นแทบจะไม่มีอยู่จริง ดังนั้นสำหรับจุดเริ่มต้นจึงไม่มีแนวคิดเรื่องเวลา การวนรอบเช่นนี้ในแต่ละครั้ง อาจจะเป็นกระบวนการที่ยาวนานสำหรับเรา แต่สำหรับจุดเริ่มต้นนั้นไม่มีความหมาย อาจจะมีการระเบิดและสำรวจอยู่ตลอดเวลา ได้วนรอบมาแล้วนับไม่ถ้วน ในแต่ละครั้งที่วนรอบ จะเกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกันจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งในจักรวาล เกิดเอฟเฟกต์ผีเสื้อทำให้เกิดจักรวาลที่แตกต่างกัน ชีวิตหลายแบบของนีโม ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในนับไม่ถ้วน พูดคุยกันเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเลย เทวดาที่ถูกลืมที่ปรากฏในตอนต้น ฉันแค่ต้องการจะบอกว่า เขาคือการมีอยู่ที่พิเศษซึ่งถูกลืมโดยสวรรค์ เขาสามารถที่จะเกิดการพันกันควอนตัมกับตัวเองที่เคยวนรอบมาแล้ว และได้รับความทรงจำที่เกี่ยวข้อง เหตุผลที่สามารถสังเกตเห็นการยุบตัวของจักรวาล ก็เพราะปี 2092 ในชาตินั้น มนุษย์ทั้งมวลล้วนเป็นอมตะ มีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถตายได้ และต้องผ่านความตายในช่วงเวลานั้น จึงจะสามารถรับรู้ถึงการหดตัวของเวลา นี่จึงเป็นที่มาของการคาดเดาของนีโมเกี่ยวกับการเวียนว่ายของจักรวาล จนถึงตอนนี้ภาพยนตร์ก็จบลงอย่างสมบูรณ์ ในภาพยนตร์ยังมีบางช่วงที่ฉันยังไม่ได้เล่า เช่นการที่นีโมไปยังดาวอังคารและพบกับอันนา รวมถึง2ช่วงในโลกตาราง ช่วงที่ไปดาวอังคาร จริงๆ แล้วมันคือช่วงชีวิตที่กลายเป็นคนไร้สติ นีโมในจิตสำนึกของเขาได้เขียนนิยายวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการพัฒนาจากเนื้อหานิยาย เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดที่ปรากฏในภาพยนตร์เป็นระยะระยะ และบางครั้งก็มีการแสดงถึงความพิการจากอัมพาต สามารถเห็นถึงสไตล์ได้ เรื่องราวจะเล่าถึงเมื่อดินเหนียวถูกสะกดจิต กระบวนการปลุกความทรงจำหลังจากถูกสะกดจิต รวมถึงการเกิดของเอฟเฟกต์ผีเสื้อหลากหลาย ผู้ที่สนใจสามารถไปดูได้ ภาพยนตร์ยังมีบางอย่างที่เปรียบเทียบ รายละเอียดที่ละเอียด เช่นในจินตนาการ ความทรงจำเกี่ยวกับผลประโยชน์แบบเก่าของนักข่าว เพราะโลกที่เด็กชายวัย 9 ปีเคยเห็น จริง ๆ แล้วไม่สามารถจินตนาการสิ่งที่สูงส่งได้ การตีความภาพยนตร์เรื่องนี้ จริง ๆ แล้วมีหลายวิธีในการพูดถึง หนึ่งในนั้นก็คือ ทุกอย่างนี้เป็นเพียงจินตนาการของเด็กชาย เมื่อเผชิญกับปัญหาที่ไม่สามารถเลือกได้ เป็นจินตนาการที่โน้มน้าวตัวเองให้หลีกเลี่ยงการเลือก ประโยคนี้เคยถูกพูดโดยเลมอนวัยชราในภาพยนตร์ต้นฉบับนี่คือจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ เหมือนกับแมวของชรอดดิงเกอร์ เพียงแค่ถ่ายทำให้ไม่ชัดเจน ก็จะมีความเป็นไปได้ไม่จำกัด ถ้าถ่ายทำให้ชัดเจนเกินไป ก็จะไม่มีพื้นที่ให้จินตนาการเลย ฉันมีแนวโน้มที่จะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากกว่า เป็นภาพยนตร์เชิงปรัชญาที่มีเปลือกเป็นไซไฟ เพียงแค่เข้าใจความหมายที่สื่อออกมา ก็ถือว่าดูเข้าใจแล้ว ส่วนที่เหลือไม่สำคัญ ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวนาน เราไม่สามารถคาดเดา ทุกการเลือก การเลือกที่ผิดจะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบไหน การวิตกกังวลเกี่ยวกับการได้และการเสียจะทำให้เรามองแต่ผลประโยชน์ ต้องเข้าใจว่าการได้มานั้นย่อมมีการสูญเสีย ชัดเจนในสิ่งที่คิดในใจแล้วลงมือทำ ส่วนที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของโชคชะตาเถอะ